ผมกล่าวสวัสดีครับแม่พี่น้องทุกคนครับอยู่ในการวันนี้แคสผมอยู่วันนี้คืนกับเกม Modern Combat Five Back Back Out ก็ได้ <laughs> Back Off มันหลายรหัส Back Off Back Out ดีบ้า นะครับผม ตอนในแคมเปญที่สาม อี พี สาม ไปเลย Let's go Let's do it ออกจากวัดอะสังหารอาวุธนักมาที่คิวสองผมมากดลืม เรามีเกมในเชอร์เป็นเพื่อนครับ เราไม่ต้องห่วง โอ้ย มโหฬาร ใช่ไหมครับท่านผู้ชมครับมโหฬารจริงโอ้โหมโหฬาร ผมมาถึงรูปปั้นข้างหลัง โอ้สุดยอด ไม่ก็รูปร่างดีมากโอ้โหรูปปั้นนี่สุดยอด พอเธอเอง ดูอะไรของกูเนี่ย เข้าช่วยอ๋อ ผู้ถึงผู้นั้นทำมีเสียภาพเลยโอเคประมาณ นี่คือนางเอกของเราเราเชื่อกัน อะไรพี่นิก ทางทางไอทางออกถูกกั้นไว้ อีกอีกด้านที่จะอัปเดตไอ้นั่นไอทางออกจากบ้าน ที่นั่นจากบ้านเออประมาณนี้ เฮ้ยที่ดาวได้เหรอ เฮ้ยที่ดาวได้ ไอ้บ้า อย่างนี้เลยเหรออย่างนี้เลยอย่างนี้เลยเหรอ ไอ้บ้า โอ้เวนตายอือลืมดูชีวิต ลืมไว้ลืมไว้เราไม่ยอม คือ ฟีนิกซ์ทางเข้าสู่กั้นไว้ ไปหาทางไปด้านไปไปด้านไปอีกด้านของวันนะจะจะอัปเดตทางออกให้ ว่าออกยังไงใช่ไหมกูรู้เลย ต้องเป่าอ่ะ ลูกเดียวน่าจะอยู่ ปั้งแน่นอน เอออยู่ อืม ผมใจที่เล่น โอเคประมาณนี้ใช่ไหม ผมไปย้ายที่เล่นมา โอ้โอ้ ก้ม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  อู้ เยอะอีกแล้วเยอะใช่ไหมฮะ เยอะนักใช่ไหม อยู่ไกลต้องเผาด้วยปืนเอาเวทเวทละเวทละเหี้ยละลืมไปวันนี้แล้วกันดีว่า อีบ้าตรงนี้ตรงนี้เว้ย มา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 เป่าตรงนี้เป่าแต่ตรงนี้อืม อืมมองยากมองยาก อืม ปุ๊บโอเค ไปทีแบบนี้ โอ้ยจะรู้สิ ถอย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  อีบ้าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็น เนี่ยยิงแบบลอดช่อง ตายไหม ไม่ตายว่ะตายแล้วเว้ย ตายซะมึงตาย โอ้ย เคลื่อนที่มา โอ้ยเยอะเยอะเยอะ อะไรอะไรอะไร ดีกำบังไม่ได้ช่วยหาอะไรเลย อืมเยอะเยอะเยอะไปเลย อืออือ reload reload ไม่ต้องเลือดของเรา อีกกี่นัดเดียวพอมึง อือ อือ โอเคโอเค โอเค อือ เก็บปืนมาแต่เราไม่เก็บ แหกแล้วใช่ไหมรู้แหกดงบัง โอ้โห โอ้โหระเบิดเอ้ยโอ้โหตกเลย เหี้ยละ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  หยิบของดีกันเร็ว อ๋อเย็นนี่ลากเลย เย็นเนี่ยไม่ให้เออเออเออ เหี้ยเยอะ ไม่ได้ไม่ได้ ไปไหมโอ้มาหมด ชนกันหมดเลย อะไรดูเหมือนเราจะมาทันเวลาพอดีนะโหลดขึ้นมาเลย อย่างนี้เลยแหละ ไม่ช่วยใช่ไหมกูรู้ อ๋อโหลดแบบติ๊ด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 เดี๋ยวมันช้าไป โอเคครับเมื่อกี้เราได้ได้หนีออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับผม เราชื่อฟินิกซ์นี่เองนึกว่าชื่อเวนิสเอชวาย ออกมาต่อที่อะไรอ่ะบทบทมาทำมาบทที่สองหน่วยพิเศษ ไปเลยลุยกันเลย let's do it มาพอมันก็ไป พลังมันเยอะไปเนี่ย จู่โจมวัดรินโนจิก็จะศัตรูทั้งไอ้ก็ศัตรูทุก กำจัดศัตรูทุกคนในพื้นที่นี้อะไรเพื่อทำให้กิจจู่โจมสำเร็จอย่างเงี้ย ช่างแม่งกูกระดาษดู กูไม่รู้ใครเป็นใคร กระดาษแม่งยันเพื่อนไป กำจัดศัตรูทุกคนบนดีคิวสามหัว เอาจริงดิโอ้โหพ่อมาแล้วลงคน โยนด้วยนี่รู้เรื่อง มีแต่กูไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องมันจะรู้เรื่องไหม มันจะรู้เรื่องมันจะรู้เรื่องไหม หยอดล่วงไหมฮะ อืม อืม โอ้เยอะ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  เบียดเบียดเสาเบียดเสาก่อนเบียดเสาก่อน ยังหยอดแหละ น้อยนาเงบ เออระเบิดตัวเองด้วย เอาไอ้บ้าเอ้ยโดนตัวเอง แตกไปนี่เลย เออ อ้าว ดูฟัง ล้มตายใช่ <laughs> งงเลยเนี่ย ว้า โอ้โหพ่อมาเต็มเลยอือหือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษกูขอโทษกูลงกูลงมากูลงมาใจเย็นใจเย็นลูก อืออือ มามาอือหยอดลงหัว จะหยอดไหม หยอดลง ง่ามตาง่ามกระบอกอือ อือตาย reload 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 โอ้แต่ ติดอะไรวะเนี่ย ติดปากติดปากทางลมอีก อือเยอะเยอะเยอะหลบหลบหลบเยอะเยอะเยอะไม่เอาไม่เอา สัตว์ไม่เอา เยอะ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  ขอโทษด้วยนึง เฮ้ยมีโดนไว้ทำไมฮะ ครับ โอเคเห็นละ อืม อืม อืมโอเคเสียงอะไรบินมา โอเค เก็บก่อนเก็บก่อน เก็บก่อนลูก ยังบินอยู่นี่หว่า เดี๋ยวเดี๋ยวกูลงก่อนกูลงกูลงก่อนกูลงก่อนกูบอกให้บอกให้ ไอ้สัตว์เยอะ ลูกหยอดระเบิด ระเบิดโอเค อืมอืม อืมเยอะเยอะเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเยอะ มันเยอะ เข้าใจไหมมันเยอะ มันเยอะโอ้ย ข้ามสิลูก อืม ตื่นไปนะคุณข้าม เอ้ยเยอะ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 ให้กูตั้งตัวก่อนก็ได้ อ่ะเล็งกระบอกไม่โดนด้วยโหดไหมล่ะ อือเอาหนึ่ง โอ้ยสแกนสแกนให้หน่อยสแกนให้หน่อยไอตัวที่ไอตัวที่อือ หัวแตกซะมึงอือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้กูหมอบก่อนให้กูลงมาใจเย็นอือเดี๋ยวกูตายเดี๋ยวกูตายใจเย็นไอ้สัตว์เดี๋ยวเดี๋ยว เยอะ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 ไม่เอาเออเยอะเออหมาหมูนี่หว่า เดี๋ยวบอกให้ไปเริ่มใหม่กูไม่เอานะ โอ้โห กูจะไม่ใช้อย่างฟุ่มเฟือยแล้ว หนึ่งล้านหนึ่งตัว จำไว้ ไอ้นี่ปืนอะไรเยอะ ถึงมันแรงแต่มันไม่นั่นเลย ดูไม่มีความเสถียรในการยิง อืมรัวนี่มันแนวเราตัวรัวนี่มันแนวเรา ไปอยู่ง่ายด้วยมีมีเลนด้วยกล้องนี้ มีกล้องดอทโอ้ย เจ็บแน่ เดี๋ยวสัตว์เดี๋ยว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  อืม ควับหนึ่งลูก อืม ไอ้บ้าไม่โดนเลย อืม โอ้ยพอจะโดน ถึงแนวตูเลยไหมก็ <laughs> ชิบหายได้เหมือนกัน เดี๋ยวไปยืนในกลางวงมันทำไมเนี่ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวกูขอโทษกูขอโทษ บินง่ายด้วยสบายใจเรา เยอะว่ะ อืม ไอเวนยิงตายซะมึง ตาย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 โอเค เก็บของ ตรงนี้เยอะกูจำได้หยิบเกเนตขึ้นมาแล้ว สอยดาวหนึ่งวืดหนึ่งอีกแล้ว สอยดาวลูกที่สอง <laughs> หมดเลย โอ้เยอะเยอะเยอะอือหือโอ้มาเต็มเลยพี่บ้า อือหือ มีดอทด้วยอันนี้ได้อยู่ โอเค บ้าละ กูไม่ไปกูตรงนี้อันตราย โอ้โหเต็มจอ จำสกี อื โดนแป๊บ อือ เหี้ยละ หยอดหยอดรูหยอดลงรูหยอดลงรูโอเค หยอดลงรูอีบ้าอย่าสั่นดิเออสั่นสั่นสั่นกล้องสั่นกล้องสั่น อืมงานใหญ่ตรงนี้ ไงบอล อืมอืมโอเคตาย มันเยอะชิบหาย เข้าไปเข้าไป อือ ก็เนียนเลย มันหมุนยากมากหมุนกล้องเกมนี้ อืมเอาโดดหัวเออโอเคได้อยู่ โอ้ยมันออกมาตัวมันออกมาตัว ประหยัดกระสุนประหยัดกระสุนเหลือร้อยกว่าแม็กเอง โอเค รอด รอด รอดแล้วกูรอดแล้ว สุดพิจารณาเหรอโอเคครับ อ๋อ จบไปอย่างสวยงามแค่จะตายหนึ่งครั้ง ว้าจิบหายโอเคครับ งั้นวันนี้ผมพลใจรายการ ballny gameingcas ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ งั้นไว้ไว้เจอคลิปหน้ากดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ เข้าคุยกันได้ครับ ผมมีเกมเยอะแยะที่เล่นแต่บางทีก็หายไปหน่อย ผมจะพยายามเล่นให้มันสนุกเลยกันครับ งั้นผมบอลจากรายการ ballny gameingcas ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ คอกู อันนี้อะไรวะเนี่ยช่างมันเถอะไปแล้วครับ ไว้เจอคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ บาย ไอ้กดผิด <laughs> ปิดรายการกันไม่